สวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับ วันนี้นำเสนอในประเด็นของเดเล่ อาลีกองกลางชาวอังกฤษที่ตกอับสุดๆครับ จากดาวจรัสแสงของวงการเมืองผู้ดีนะครับ ตอนนี้กลายเป็นแข้งที่ไม่มีใครเอา นักเตะที่ไร้ที่ยืนในเวทีพรีเมียร์ลีกอย่างน่าตกใจ และอย่างน่าเหลือเชื่อ มันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้กับดาวเตะวัยเพียง ยี่สิบหก ปี คลิปนี้จะเป็นผู้ให้คำตอบเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อน ชื่นชอบแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาแบบนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ เดเล่ อาลีครับกองกลางที่ว่ากันว่ามีทักษะและความสามารถสูงที่สุดอีกคนหนึ่ง เขาเคยมีช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับตอนที่อยู่กับสเปอร์ ถึงขั้นก้าวขึ้นไปสู่การติดทีมชาติเราว่ากันว่าการันตีตำแหน่งตัวจริงในฐานะกองกลางตัวรุกของทีมด้วยนะครับ แต่ในวันนี้ครับเขากำลังจะจากลาเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยที่ไม่มีสโมสรไหนกล้าที่จะเอาเขาไปเสี่ยง และทำให้เขาจะต้องหลีกหนีหายไปจากลีกสูงสุดของอังกฤษแล้วจะไปเล่นในลีกตุรกี กับเบซิกตัสที่มีข่าวหนักๆกันในวันสองวันที่ผ่านมาเอเวอร์ตันยอมรับข้อเสนอยอมปล่อยส่วนเบซิกตัสอยากจะได้ตัวเขาไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยืมตัวหรือว่าจะเป็นการซื้อขาดขึ้นอยู่กับใจของเขาใจของเดเล่ อาลีว่าจะยอมไปที่ตุรกีหรือไม่แต่ดูจากกระแสแนวทางตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ในขณะนี้ เขาน่าจะไปหาความท้าทายใหม่ๆไปเริ่มต้นใหม่ที่ตุรกีมันเกิดอะไรขึ้นครับกับนักเตะที่เคยถูกคาดการณ์กันว่าจะมีค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์ เคยแม้กระทั่งยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดอยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทีม เดเล่ อาลีกับเอเวอร์ตันย้อนกลับไปครับเมื่อซีซั่นที่แล้วผมเชื่อว่าในนาทีที่ มีภาพโผล่ออกมา ว่าเดเล่ อาลีเนี่ยกลายมาเป็นสมาชิกใหม่ของเอเวอร์ตัน แฟนสเปอร์หลายคนก็คงจะโอเคยินดีและเอาใจช่วยอดีตนักเตะของเขา ในขณะเดียวกันครับแฟนเอเวอร์ตันเองอาจจะมีเครื่องหมายคำถามแต่อย่างน้อยในช่วงณเวลานั้นในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยมันเป็นช่วงที่เอเวอร์ตันเลือกไม่ได้ ทีมกำลังพุ่งชนกับฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่บางทีสถานการณ์อาจจะสร้างวีรบุรุษที่ชื่อว่าเดเล่ อาลีก็ได้เข้ามา support ยกระดับการเล่นให้กับเอเวอร์ตันในตำแหน่งแผงมิดฟิลด์ซึ่ง ย้อนกลับไปนะครับในเดือนมกราคมที่ผ่านมานั้นตลาดหน้าหนาวแฟรงค์แลมพาร์ดสร้างความประทับใจให้กับเอเวอร์โตเนียนที่เขาไปดึงตัวดอนนี่ ฟาเบกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เดเล่ อาลีจากท็อตแนมฮอตสเปอร์มาได้ ซึ่งภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดมันอาจจะเห็นภาพชัดว่าเฮ้ยดอนนี่กับอาลีเนี่ยจะอยู่ในแผนการสร้างทีมของเขาแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นคนแรกอย่างดอนนี่เนี่ยมีอาการบาดเจ็บรบกวนแทบจะไม่ได้เล่นแต่คนที่สองอย่างเดเล่อาลีไม่ค่อยจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่ไม่ได้เล่นมันเกิดขึ้นเพราะอะไร ทำไมแฟรงค์แลมพาร์ดผู้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นกุนซือที่มักจะให้โอกาสกับนักเตะวัยรุ่นให้โอกาสกับนักเตะที่ฟอร์มดีๆลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็ยังหมางเมินครับมันเกิดอะไรขึ้นฮะแน่นอนครับมันมีการบอกเหตุผลเอาไว้ว่า เดเล่อาลีเนี่ยเป็นคนที่ mindset แย่ในระหว่างซ้อมซ้อมไม่เต็มที่และก็ซ้อมไม่ดีทำไม่ได้ตามแนวทางที่แฟรงค์แลมพาร์ดวางเอาไว้ มันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญมากๆนะครับที่ทำให้เดเล่อาลีกลายเป็นสำรองถาวรของเอเวอร์ตันในยุคของแลมพาร์ด ทางที่ร่างกายของเขาเนี่ยไม่ได้มีปัญหาครับ แต่มันมีปัญหาจากตัวเขาเอง ถ้าใครได้ติดตามผลงานของเอเวอร์ตันในแต่ละเกมนับตั้งแต่เดือนมกราคมจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลที่ผ่านมา มันมีหลายเกมมากๆครับที่มันเป็นเครื่องตอกย้ำว่าอาลี คุณส่อแววจะหมดอนาคตในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดได้ย้อนกลับไปในเกมกับเวสต์แฮม เวสต์แฮมครับเกมวันนั้นดอนนี่ฟราเบกเนี่ยที่ถูกคาดหมายว่าจะเป็นตัวจริงเขาเจ็บระหว่างการวอร์มอัพแทนที่ตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นของดอนนี่อาลีแต่ไม่ใช่นะฮะแฟรงค์แลมพาร์ดเลือกเมสันโฮเกตซึ่งเป็นกองหลังธรรมชาติขยับขึ้นมาเล่นกองกลางตัวรับหรือว่ามิดฟิลด์คู่กลางแทนดอนนี่อาลีซะอย่างนั้นครับสุดท้ายเมสันโฮเกตทำผลงานได้ดีระดับหนึ่งแล้วก็ยิงประตูได้ด้วย ในช่วง สิบเอ็ด เกมแรกของแฟรงค์แลมพาร์ดแลมพาร์ดใช้ผู้เล่นไป ยี่สิบเอ็ด คน คนที่มาใหม่อย่างโทนี่เฟรเบกเนี่ยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไปแล้วถึง ห้า เกม แต่ในช่วงณเวลานั้นอาลี ไม่เคยลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับเอเวอร์ตันเลย มันเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะหรือว่าแลมพาร์ดยังไม่ได้มอง อาลี ในฐานะที่เป็นแข้งที่มีความพร้อมสำหรับการลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีมอาจต้องอาศัยเวลาสักนิดหนึ่งในการปรับจูนปรับให้มันเข้าระบบของแฟรงค์แลมพาร์ด แต่กลับกลายเป็นว่าเขาไม่ได้เป็นแบบนั้น ในเกมที่เอเวอร์ตันเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับวันนั้นเนี่ยอัลลันกองกลางบราซิลโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม แทนที่แลมพาร์ดจะเลือกอาลีแต่เขาก็มองข้ามไป หรือย้อนไปเกมกับเวสต์แฮม ไมเคิลคีนโดนใบแดงแลมพาร์ดก็มองข้ามเดเล่อาลีไปอีก ในเวลาที่แลมพาร์ดเนี่ยพยายามปรับเปลี่ยนหมุนเวียนในเรื่องของระบบการเล่นยืดหยุ่นตามสถานการณ์ที่เผชิญ ใช้มันทุกระบบเลยฮะ สาม สี่ สาม สี่ สี่ สอง สี่ สาม สาม หรือแม้กระทั่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง อาลีก็ไม่เคยอยู่ในสายตาของแลมพาร์ดครับมักจะเป็นตัวสำรองแล้วก็เป็นสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้มากกว่าถูกใช้ครับ หรือตำแหน่งมันยังไม่ชัดตำแหน่งของเขาที่เล่นได้ดีที่สุดเอื้อคุณภาพให้กับอาลีได้ดีที่สุดอาจจะเป็น playmaker หมายเลขสิบเป็นจอมทัพแต่สุดท้ายแล้วอาลีก็พ่ายแพ้ปราชัยอย่างยับเยินให้กับแอนโทนีกอร์ดอนนักเตะรุ่นน้องชาวอังกฤษที่ในวันนี้เขาตกเป็นข่าวกับเชลซีแบบหนาหูมาก แล้วสุดท้ายแอนโทนีกอร์ดอนก็กลายเป็นตัวหลักในขณะที่ อาลีเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง และในวันนี้ อาลีก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของแฟรงค์แลมพาร์ดครับตอนแรกผมคิดว่าโอเคอาจจะมีการปรับตัวในช่วงครึ่งซีซั่นแต่ในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม อาจจะเป็นทีของเดเล่อาลีก็ได้เพราะว่ามันน่าจะถึงเวลาและที่อาลีจะได้ฉายแววจะได้โชว์ศักยภาพของตัวเองที่มี ทั้ง skill ทักษะความสามารถเฉพาะตัวที่สูงและลูกเล่น trick ต่างๆที่เราเคยได้เห็นก่อนหน้านั้นตอนที่อยู่กับสเปอร์แต่มันไม่ใช่เลยครับแฟรงค์แลมพาร์ดไม่ได้เลือกเขา ในขณะเดียวกันแฟรงค์แลมพาร์ดก็ไปดึงตัวใหม่ๆเข้ามาอย่างอามาดูโอนาน่าจากลีนนะครับเข้ามาแล้วเราเห็นได้ชัดว่าโอ๊ยโอนาน่าของจริงเว้ยให้ยกระดับการเล่นให้กับทีมได้หรือแม้กระทั่งกำลังจะเซ็นสัญญาอีกครั้งหนึ่งกับอิดิซ่ากานาเกและยังมีข่าวว่าอยากจะได้กองกลางตัวรุกคนอื่นๆแสดงว่าอาลีหมดอนาคตอย่างชัดเจนที่สุด มันเกิดอะไรขึ้นครับมันงงมากนะฮะแต่ มันมีสัญญาณบอกมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ เดเล่อาลีกับกุนซือคนอื่นๆนะครับลองย้อนไปดูนะฮะในอดีตวันๆที่ผ่านมาเดเล่อาลีเคยผ่าน การร่วมงานกับกุนซือระดับคุณภาพระดับท็อปของวงการระดับที่ดีระดับหนึ่งของทางพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นโจเซ่มูรินโญ่กุนซือชาวโปรตุเกสหรือจะเป็น อันโตนิโอคอนเต้หรือจะเป็นนูโนเอสโปรซานโต สามคนนี้ไม่สามารถดึงศักยภาพของเดเล่อาลีกลับมาใช้งานได้อย่างถูกต้องสักทีหนึ่งครับ เมื่อเวลาผ่านไปกลายเป็นว่าเดเล่อาลีค่อยๆต่ำลงต่ำลงต่ำลง จนไปถึงต่ำเตี้ยเรียติดพื้นครับอย่างน่าเหลือเชื่อทั้งทั้งที่เดเล่อาลีเคยมีช่วงเวลาที่พีคมากผมจำได้เลยเป็นในซีซั่น สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ปีนั้นเนี่ยเป็นปีทองของอาลีมากๆครับเขาเป็นนักเตะพลังหนุ่มไฟแรงมีวิสัยทัศน์ที่ดี มีความสม่ำเสมอในตัวเองและที่สำคัญ เขาเจอกับจุดที่ลงตัวเป็นนักเตะกองกลางที่สามารถยิงประตูได้แบบเป็นกอบเป็นกำจำได้ว่า ซีซั่นนั้นอาลียิงประตูให้กับสเปอร์ไปถึง ยี่สิบสอง ประตูครับ เป็นโคตรกองกลางเป็นกองกลางระดับท็อปที่กูรู commentator สื่ออังกฤษ ทุกสำนักทุกแขนงออฟไลน์ออนไลน์ยกย่องเขาว่านี่แหละ คือเพชรเม็ดงามของวงการลูกหนังเมืองผู้ดี นั่นเป็นตัวหลักคนสำคัญที่จะทำให้อังกฤษ ฟุตบอล is coming home ได้ ทำให้อังกฤษประสบความสำเร็จได้แต่สุดท้ายแล้วมันไม่เป็นแบบนั้น เพียงแค่ไม่กี่ปีหลังจากนั้นอาลีไม่เหมือนเดิมครับ และข้อต่อมาคือมีคำเตือนจากมูรินโญ่มูรินโญ่ เคยพูดเอาไว้ในสารคดี All or Nothing ซึ่งเป็นสารคดีของ Tottenham Hotspur ในช่วงซีซั่น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ The Special One ได้มีการเรียกกองกลางชาวอังกฤษคนนี้มาพูดคุยแบบตัวตัวเป็นการส่วนตัวเลย เป็นการเตือนสติพร้อมกับให้คำแนะนำ ในแนวทางการเล่นให้กับทางด้านของเดเล่อาลีเพื่อยกระดับตัวเองให้กลายเป็นระดับท็อปของแท้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาอาจจะเสียใจในภายหลัง มูรินโญ่พูดว่า เขาเนี่ยทึ่งในความสามารถ และคุณเนี่ยมี trick มี skill ที่น่าเหลือเชื่อมหัศจรรย์มาก เป็นนักเตะที่ไม่เหมือนใครเป็นนักเตะที่มีอะไรบางอย่างที่พิเศษ ซึ่งคุณจะต้องเก็บมันเอาไว้ให้ดีและคุณอายุอย่างน้อยดังนั้นเรียนรู้กับมัน ตั้งใจฝึกซ้อมแน่วแน่กับสิ่งที่กำลังทำอยู่และโฟกัสในเกมให้มากที่สุด เพราะเขาเองเชื่อว่า skill แบบนี้ทักษะแบบนี้คุณไปต่อได้คุณจะกลายเป็นนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ได้แล้วก็กวาดแชมป์แบบเป็นว่าเล่นได้ แต่ถ้าคุณเดินทางผิดเดินหลงทางเดินออกนอกกรอบโดยที่ไม่หันกลับมามองในตัวเองว่าตัวเองมีดีอะไรมีความพิเศษอะไรคุณจะเสียใจในภายหลังเพราะว่าเขาเองเนี่ยตอนที่ร่วมงาน กับเดเล่อาลีเนี่ยมูรินโญ่บอกว่าเขาเองก็งงเหมือนกันนะ มีบางเกมที่อาลีเล่นได้แบบโคตรดีเล่นได้แบบ top class มาก แต่อีกหลายๆเกมอาลีไม่สามารถยืนระยะได้ไม่สามารถมีความต่อเนื่องให้กับตัวเองได้คือสามวันดีสี่วันป่วยแบบนี้ตลอดเวลาซึ่งมันไม่ใช่คุณสมบัติที่ดีสำหรับใครก็ตามที่จะเป็นนักเตะระดับท็อป ตรงนี้มูรินโญ่งง ซึ่งเขาเองเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่แล้วในการที่จะ ตบสติเตือนแนะนำ ทำให้เดลี่อาลีอยู่ในกรอบแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเขาเองในการที่จะปฏิบัติตัวในการที่จะแสดงออกให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ ในฐานะนักฟุตบอลอาชีพที่ดีมันอยู่ที่เดลี่อาลีเท่านั้นที่จะเรียกร้องให้กับตัวเองได้มากน้อยขนาดไหนแต่ถ้าเขาเดินทางผิดอันนี้มูรินโญ่บอกว่าเขาก็ไม่รู้ละทั้งที่ตอนนั้นจำได้ไหมฮะ มูรินโญ่เชื่อใจแล้วก็มั่นใจเดลี่อาลีมากถึงขั้นยอมปล่อยนักเตะคนอื่นออกจากทีมใครก็ตามที่มาดี มูรินโญ่ไม่สนเชื่อมั่นในตัวของอาลีแต่สุดท้ายแล้วอาลีก็ไม่สามารถ ที่จะต่อยอดให้กับตัวเองได้มันน่าเหลือเชื่อมากครับ ฟอร์มตกแบบสุดกูฮะนักเตะที่เคยพุ่งแบบสูงปรี๊ดแบบนี้ติดแบบติดเพดานเลย ก้าวสู่ในการเป็นนักฟุตบอลทีมชาติอังกฤษถูกมองว่าอาจจะมีค่าตัวราวๆแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านปอนด์ในฐานะนักเตะอังกฤษเคยมีข่าวกับเรอัลมาดริดตอนเนี้ยไม่มีใครเอาแม้กระทั่งแฟรงค์แลมพาร์ดก็ไม่เอา แฟรงค์แลมพาร์ดยอมแพ้โยนธงขาวลงกลางเวทีบอกว่า ทำไม่ได้แล้ว นักเตะคนนี้เขาเป็นประเภทแข้งที่จะเกินเยียวยาแล้วเขาเลยยอมที่จะปล่อยไปกับเบซิกตัสยอมเลยว่าเบซิกตัสเรียกมาเท่าไหร่จะยอมรับข้อเสนอ ซึ่งน่าเหลือเชื่อสุดๆครับ กับฟอร์มการเล่นของอาลีมีแต่ตกต่ำลงเรื่อยๆเพราะว่านับตั้งแต่ซีซั่น สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เดเล่อาลีลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกนะครับเพียงแค่สิบหกเกม น้อยมากฮะและทำได้เพียงแค่หนึ่งประตูทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาเคยเป็น key man ให้กับทีมชาติอังกฤษคว้าอันดับที่สี่ในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด และเคยพาสเปอร์เข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี สองพันสิบเก้า ที่แพ้กับ liverpool แต่ในวันนี้เขากลายเป็นนักเตะที่ไร้ที่ยืนในพรีเมียร์ลีกครับนี่คือแบบอย่างที่ชัดมาก สำหรับนักฟุตบอลอาชีพถ้าคุณมี mindset ที่แย่ ประพฤติตัวที่ไม่ดีในเรื่องของนอกสนามไม่เต็มที่มากพอ ชีวิตของคุณก็จะจบลงอย่างรวดเร็วครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบแนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ก็ช่วยกัน support ด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ